ป้าคิดว่าป้ามีความสามารถไหม นู่นมันอยู่ข้างรถฝั่งนู้น
รู้แล้วเขาแค่ทำให้มันแบบ รู้สึกสงบก่อน
อ๋อ หนีแล้ว
เซเว่นเซเว่น
เอออะเดินกันรอบรถเลยอะ
นี่เซเว่นเซเว่นมานี่
มันหนี
เซเว่นมานี่
ป้าเซเว่นมันหนีแล้วมันจะมากัดเขาทำไง
ไม่กัดหรอกเซเว่นมา เซเว่น
เออไม่กลัวไม่กลัว
โอ้โห โอ้ยตัวหนักมากตัวมันไม่หอมตัวมันหนักมาก
หนัก เนื้อแน่นนะเนี่ยเซเว่น
อุ้ยเอาไปชำแหละเลย
<laughs> ป้าก็พูดไปชำแหละเผื่อมันตกใจมันได้ยิน มันรู้เรื่องนะเว้ย
โอ้ยตัวหนักมากเลยเซเว่นทำไมตัวอ้วนอย่างงี้วะ นะ ตัวอ้วนตัวโคตรอ้วนเลยเหมือนเราขุนแล้วก็ออกมานี่เลย นะเซเว่นโดนขุนแล้วไอ้นี่แล้วนะ
กลัวไหมน่ะ
นะ โดนขุนไง เซเว่นบอก ขุนผมใช่ไหมครับไม่เห็นผมอ้วน
อาบน้ำอาบน้ำเดี๋ยวจะไปซื้อยาเห็บหมัดมาหยอดให้
เซเว่นบอก นี่มันเป็นแผนใช่ไหมที่ขุนผมอ่ะ
คุณผมเอาไว้ไว้เอาผมมาเชือดหรือเปล่าครับ
ใช่ ใช่ไหม ขุนผมเอาเชือกใช่ไหม โอ้โหโตโคตรแน่นเลยอ่ะ
หนักกว่าไอ้อ้วนไหม ไม่เราไปซื้อยาเห็บหมัดเราต้องบอกหมอถูกแล้วว่า
ไม่ถึงกับอ้วนแต่หนักหนักมาก
มันหนักประมาณเท่าไหร่สามสิบกว่าโลได้ปะ
โอ้สามสิบโลเลยเหรอ
ไอ้อ้วนมันยังสามสิบเจ็ดโลเลย
น่าจะยี่สิบโลขึ้นอ่ะ
ยี่สิบกว่าโล
ยี่สิบโลขึ้นไปอ่ะ
เย้ เซเว่นอาบน้ำอาบน้ำครั้งแรกเย้ เย็นสบายจะตายเซเว่น
นะ
จะได้สะอาดสะอาดเคยอาบน้ำปะเนี่ยชีวิตเนี้ยฮะ เกิดเป็นหมามาเนี่ยเคยอาบน้ำสักครั้งยัง จะเคยได้ไงผมไม่มีเจ้าของมาอาบน้ำให้ผมครับ
พรุ่งนี้ชวนไอ้เป๋มาด้วยนะ
เซเว่นบอกจะไปบอกเป๋ว่าเป๋อย่ามาบ้านนี้นะเว้ยเดี๋ยวโดนจับอาบน้ำ
พรุ่งนี้ชวนไอ้เป๋มาด้วยนะเซเว่น โฆษณาไหม
ไม่ต้อง
ไม่เป็นพรีเซนเตอร์เหรอ
ไม่ เซเว่นบอกว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ครับไม่ต้องรีวิวให้ผมก็ได้ครับ ดูเขาทำท่าดิ นี่ใช้แชมพูเหมือนเด็กๆที่บ้านเลยนะเว้นรู้เปล่า
เย็นเย็น
หมาบ้านเนี้ยใครอยู่บ้านนี้ก็ต้องอาบน้ำกันทุกคนนะเซเว่นมากินข้าวบ้านนี้เซเว่นก็ต้องโดนอาบน้ำรู้ปะ
เซเว่นเป็นเพื่อนที่เนี่ยเซเว่นก็ต้องอาบน้ำเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเซเว่นเอาเห็บหมัดมาหาเพื่อนมันไม่ได้นะเซเว่นรู้ปะ ก็ต้องอาบน้ำให้มันสะอาดแล้วก็ ยาเห็บหมัดเดี๋ยวจะหามาหยอดให้
อืม หัวหอมหอมก็พอ
หัวหอมหอมตายแล้วเซเว่นบอกกลับไปเทศบาลไม่มีคนจำได้แล้วตัวสะอาดเกินไป
พรุ่งนี้ชวนไอ้เป๋มาด้วยนะ
<laughs> ไอเป๋มาไอเป๋ก็โดน
อยากอาบไอ้เป๋ เนี่ยนี่นี่หันนี่ นี่เลยอันนี้ก็ทำความสะอาดเดี๋ยวลวกน้ำร้อนนะ
<laughs> ไม่เดี๋ยวมันเข้าใจว่าโดนหันจริงๆเดี๋ยวมันเครียดนะ ไม่ใช่ล้อเล่นเซเว่นไม่ได้ถ้าอยากให้สะอาดเฉยๆอาบน้ำโควต้าอาบน้ำปีละหนึ่งครั้งก็เออแชมพูใช้เยอะๆไปเลย
หอมเลยคราวนี้กลับไปอ่ะ
เป๋แบบจำกลิ่นไม่ได้เลยเป๋บอกโหเซเว่นไปทำหล่อที่ไหนมา
ไอ้นวลจำไม่ได้เลยไอ้นวลบอก นวลมาไม่ได้เพราะไอ้อ้วนไม่ยอมให้มาไอ้นวล เนี่ยดูเทศบาลดูดี
ไม่มีเห็บหมัดเลยแต่เอ้าแล้วแล้วเราจะกล้าหยอดยาให้มันเราเผื่อเขาก็หยอดให้มันอยู่แล้ว
เออ งั้นก็ไม่ต้องหยอด
เอายังไงอ่ะเพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันเขา
เนี่ยดูเนี่ย หูสะอาดเลยเนี่ย
เออ
เออ
หรือว่าเราเข้าใจผิดคิดว่าเซเว่นไม่เคยอาบน้ำที่จริงแล้วคนที่เทศบาลอาบน้ำให้มันตลอด มันอาจจะได้อาบน้ำบ่อยกว่าหมาเราก็ได้
โอ้ยโทษโทษ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอาบก่อนล้างตัวให้สะอาดก่อน มันล้างง่ายหรอกขนมันไม่ได้ยาวแป๊บเดียว
ไม่ต้องเช็ดตัวเลยไปเล่นไปนู่นเลยสะบัดตัวได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้เช็ดให้ก่อนนิดนึงให้หมาดหมาดก่อน
ท่าหน่อยนะ รู้จักการสะบัดตัวไหม เซเว่น รู้จักการสะบัดตัวไหม
อืมก็สะบัดเป็นอยู่มั้ง
อ่าสะบัดตัวก่อน
อ้าวผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดตัว
เออ
เนื้อ อ่ะ
สะบัดไม่เป็นหรอ
ผ้าเช็ดตัวก็ผ้าใหม่นะจ๊ะผ้าซักมาใหม่อย่างดีเอาใช้สองผืนไปเลย
มันก็ไม่ค่อยอาบน้ำ เดี๋ยวก็หมดแล้ว
สะบัดตัวไม่เป็น
เราไม่เคยอาบน้ำ
อืม
ผมอีกแล้ว
โดนทำหมันกันหมดแล้ว
หมดเลยโดนทำหมันกันหมด
ก็เพราะมันทำหมันแล้วมันถึงสุขภาพแข็งแรงอ่ะเห็นไหม
ไอ้ขนยังหลุดอยู่เนี่ย
มีไหมมีคนร่วงอยู่
มีเริ่มมีแล้ว
อืม
พอเช็ดรู้เลย มีหน่อย แต่ดีไว้แล้ว ไอ้ชันแม่งอาบเท่าไหร่ก็ขนร่วง ปลา
ถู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  ดีนะเนี่ยเซเว่นมันยอมให้ปลาจับอ่ะ มันก็กลัวแหละหางมันจุกตูดเลย แต่มันคือการอาบน้ำครั้งแรกในชีวิตของแกก็ได้นะเซเว่น ถามก็ตอบไม่ได้ซะด้วย
อาบเดือนละครั้งยังดีเซเว่น
เออ
ไม่เปลี่ยวด้วย อันนี้เดือนพฤษภาเดือนหน้าเดือนมิถุนาค่อยมาอาบ
<laughs>
ใช้บริการ grooming ฟรี
เออ grooming ฟรีมาอาบน้ำได้
ค่าบริการ ที่เนี่ย
อืม
grooming กับอาหารสัตว์ฟรี
อืม บ้านเอื้ออาทรยังไงไม่รู้ดูสิ อ่ะเสร็จแล้ว
แล้ว อ้าวไป
ไปไปได้ เดิน
ไง
ไปดิเออ ไปแล้ว
ไปสู้อ่ะยี่
วู้กลับบ้านได้โอ้กลับเทศบาลได้กระดิกหางเลย
ไงชอบไหม ชอบไหมเอ้ย
ไปแล้ว
ชอบดีใจ
สบายไปแล้ว
ไปบอกไอ้เป๋มาด้วยนะ
ไปเรียกเป๋มาด้วยบอกที่นี่มีบริการอาบน้ำฟรีไป
บอกไอ้เป๋ ที่นี่มี grooming ฟรี